เดี๋ยวก่อน จะสาธิตวิธีการใช้กระดาษเช็ดมือให้ดู มือของผม ใหญ่กว่าคนปกติถึง2 เท่า
ใช้แค่แผ่นเดียวก็พอ เพราะสกอตแอร์เฟล็กสามารถซึมซับได้เร็วกว่า 2 เท่า
ขอบคุณ Kimberly Clark Professional ที่ลงทุนกว่าพันล้านเพื่อให้ทุกคนมือแห้งในกระดาษแผ่นเดียว
สกอตแอร์เฟล็กแผ่นเดียวจบ